ระทบกับโครงสร้างเนาะที่เราวางไว้ดังนั้นเนี่ยพยักหน้าแล้วเป็นสัญญากับเรานะคะ อาจารย์มณฑล
ครับ
พี่เชิญค่ะ
ครับครับผมว่าตอนนี้ท่านหนึ่งกดไมค์หลายรอบแล้วนะครับเราคงต้องให้ไมค์นี้นะครับท่านผอ.วิโรจน์ฮะ มีอะไรอยากจะแชร์กับเราไหมครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ เอา ผมก็สอนมานานพอสมควรนะครับของ Gen 8คือในหลักการเนี่ยของ GE เนี่ยถือว่าดีมาก แต่ทีนี้เนี่ย ตัวนิสิตเนี่ยเขาไม่ได้เลือกเอง อาจารย์อยู่บนฐานของความเป็นจริงนะครับ วิชา GE เนี่ยปรากฏว่าหลักสูตรและภาควิชาเนี่ยเป็นคนเลือกให้นิสิต เพราะฉะนั้นมันถึงไม่ตอบสนองความต้องการที่เหมือนที่อาจารย์มณฑลพูดว่าเรารู้ว่าตัวเราเนี่ยด้อยในเรื่องอะไรบ้างแต่เด็กไม่สามารถที่จะไป เรียกว่า ไปเลือกได้ หลักสูตรเนี่ยมันบังคับ ต้องเรียนตัวนี้เช่น แมนโซอาร์ตแต่ไอวิชาที่มันเสริมทักษะเช่นผู้ประกอบการ ศาสตร์ตัวอื่นที่จะเติมเต็มให้เขาเนี่ยมันยังเป็นข้อติดขัดอยู่นะครับอันนี้ในฐานะส่วนตัวนะครับถ้าเด็กมีอิสระเสรีในการเลือกได้อย่างเต็มที่เนี่ยอันนี้คือถือว่าดีมาก อีกมุมหนึ่ง ก็คิดว่า ในบางรายวิชาอยู่ในกลุ่มสาระซึ่งมันเกิดมานานๆเนี่ย ตัวอาจารย์ผู้สอนเองเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ คือในเนื้อหา มันยังไม่เท่าทันณปัจจุบัน อันนี้ต้องพูดความเป็นจริงนะ หลายหลายวิชาที่เนื้อหาเนี่ยเหมือนเดิมเมื่อ20 10 ปีที่เราดูอยู่ในขณะที่มันเปลี่ยนไปมากแล้วนี่ครับแต่ว่ามันอาจจะอยู่ที่กระบวนการของการปรับปรุงรายวิชาเนี่ยค่อนข้างไม่ทันกับเหตุการณ์ถ้าเราไปดู GE ของที่อื่นเนี่ยโอ้เห็นแล้วว้าวเลยเห็นแล้วอยากเรียนขนาดเราอาวุโสเนี่ยเรายังอยากเรียนวิชา GE นั้นเลยนะครับอันนี้ก็อยากจะแชร์กับกรรมการนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านผอ.ครับรู้สึกว่าจะโดนใจหลายท่านมียกกดนิ้วมีปรบมืออะไรมาให้นะครับมันอยู่บนหน้าจอนะครับ ก็
จริงๆแล้วอาจจะเป็นแฟนคลับผอ.
เหมือนมีเห็นอาจารย์โมเมหรือเปล่าครับเห็นเมื่อครู่นี้มีอาจารย์โมเมนะครับอาจารย์ดลฤทัย
ในส่วนของการปรับปรุงหรือว่าในส่วนของการพัฒนาอาจารย์เนาะในส่วนนี้เราพยายามที่เดี๋ยวเราจะลองจากข้อมูลวันนี้เนาะแล้วก็สิ่งที่อาจารย์ได้ตอบกับเราหรืออาจจะมีมันในภายหลังที่อาจารย์ได้ตอบว่าสิ่งที่อาจารย์อยากรู้เรื่องอะไรเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะยังไม่รู้ว่าอาจารย์อยากรู้เรื่องอะไรบ้างอยากพัฒนาตัวส่วนไหนเพราะว่าการ การเคลื่อนไหวของโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากเราก็อาจจะคิดในมุมของเราว่าเราอยากจัดแบบนี้ให้อาจารย์แต่วันนี้เราได้ข้อมูล feedback กลับมาที่ท่านอาจารย์ปิยวัฒน์ได้บอกว่าอ๋อมีอาจารย์ตอบกลับมาดังนั้นเราจะเห็นอันนี้เราจะขออนุญาตว่าเราจะเอาข้อมูลนี้มาจัดทำนะคะว่าอาจจะมีคอร์สฝึกอบรม training อาจารย์หรืออาจจะมีในส่วนที่ให้องค์ความรู้กับอาจารย์ในหลายๆส่วนนี้นะคะก็เราจะพยายามไล่เลียงเรื่องเหล่านี้เอาให้เห็นแล้วก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเนาะ ทำให้มันรวดเร็วทันการใช่ไหมอย่างที่อาจารย์รวดพูดอาจจะเป็นรวดเร็วทันการแล้วก็ได้เอาไปใช้ได้อย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอาจารย์นกมีอะไรคะเมื่อกี้เห็นเหมือนยกมือ
ค่ะ <chuckles> อ๋อจะเรียนแจ้งทางส่วนกลางค่ะว่าตอนนี้มีท่านอาจารย์สอบถามมาทาง
เชิญค่ะ
chat box อะนะคะท่านอาจารย์วรวุฒิไม่ทราบว่าจากคณะอะไรอะนะคะแต่ท่านอาจารย์ขอคำปรึกษามาว่า สมมุติถ้าเกิดเราจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยค่ะเพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์ตามที่เราเขียนเอาไว้นะคะห้องหนึ่งควรมีนิสิตไม่เกินเท่าไหร่คะอันนี้ต้องเรียนถามท่านอาจารย์ที่มีประสบการณ์นะคะ
ผมอาจจะ respond กับประเด็นคำถามนี้ว่ามันเป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องทำวิจัยเนาะ ว่าแต่ละประเด็นหรือว่าผลลัพธ์การเรียนรู้เนี่ยมันอาจจะ เหมาะกับจำนวนนิสิตที่แตกต่างกันออกไป บางประเด็นเนี่ยเราอาจจะใช้เยอะไม่ได้หรอกถึงจะเกิดผลลัพธ์การเรียนรู้นั้นนะครับมันอาจจะไม่มีสูตรตายตัวแต่ว่ามันอาจจะต้องเป็นตัวตั้งว่าผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เราต้องการนั้นเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ดีไซน์ classroom ให้เหมาะสมกับการจัดผลลัพธ์การเรียนรู้แบบนั้น
ค่ะ
หมวกกับสิ่งที่อาจารย์จัดก็คือเทคนิคที่อาจารย์ใช้ด้วยเนาะว่าเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบของเทคนิคนั้นเนี่ยอาจารย์ใช้อย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะงั้นถ้ามันเป็นกิจกรรมบางอย่างแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยในกิจกรรมเนี่ยในห้องใหญ่ถ้าอาจารย์ดีไซน์จริงๆเนี่ยเราก็เคยมีตัวอย่างของอาจจะเป็นมหาวิทยาลัยอื่นเนาะที่สามารถที่จะทำห้อง300คนสุรนารีเนาะวันนั้นที่เราเคยไปฟังกัน ก็สามารถที่จะดีไซน์กิจกรรมได้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอาจจะอยากเห็นในรายวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดินเนาะอาจารย์ก็ ตอนนี้เราปรับเป็นห้องใหญ่ซึ่งก็ดีไซน์กิจกรรมอันนี้ได้เราก็อาจจะอันนี้ก็จะนำไปสู่การทำ KM เนาะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะเราอาจจะเห็นมุมมองเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะเห็นมุมมองในเรื่องของเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะว่าเรื่องง่ายๆนั้นก็อาจจะมีการแชร์กันแล้วก็อาจจะหยิบไปใช้ได้นะคะขออาจารย์วรวุฒิจากคณะมนุษยศาสตร์นะคะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับ respond อีกประเด็นหนึ่งนะครับอาจารย์นกมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเห็นมี
อ๋อค่ะค่ะ
ข้อคิดเห็นเข้ามา
จะขอบคุณท่านอาจารย์วรวุฒิว่ากรุณาตอบคณะมาให้นะคะส่วนอีกท่านหนึ่งอันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจมากนะคะ ไม่แน่ใจว่านกจะอ่านชื่อถูกไหมอาจารย์พัฒศรียานยงนะคะถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยอาจารย์แนะนำว่าถ้าในอนาคตเรามีตัวแทนนิสิตเข้ามาฟังแล้วก็ช่วยเสนอความคิดเห็นก็น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนารายวิชานะคะประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยผมอาจจะคิดแนวทางเบื้องต้นนะครับเพราะว่าถ้าก็อาจจะเป็นเรื่องที่จัดให้มาพบกันอาจจะค่อนข้างยากแต่ผมว่าเราควรจะต้องหาช่องทางในการรับฟัง feedback จากนิสิต ต่อการจัดการเรียนการสอนในวิชาศึกษาทั่วไปแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาเล่าสู่กันฟังในกลุ่มของอาจารย์ผู้สอนนะครับ นี้ในฐานะที่เราสอนเราอยากสอนแบบนี้แต่ผู้เรียนอยากเรียนอย่างไรนะครับก็ขอตั้งเป็นประเด็นไว้ที่จะ ขอรับที่จะรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาสำหรับการ จัดการประชุมอาจารย์ผู้สอนในครั้งต่อไปนะครับเพื่อที่จะ ได้ร่วมกันกำหนดทิศทางในเรื่องของการบริหารจัดการในรายวิชาศึกษาทั่วไปให้ตอบโจทย์นะครับ
อาจารย์โอคะมีประเด็นมาจากช่อง Q&A ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะคืออาจารย์บอกว่าต้องการความชัดเจนในการจัดการเรียนการสอนวิชาศึกษาทั่วไปนะคะว่าอยากให้เขาเรียนหรือว่าเขาอยากเรียนเพราะว่านิสิตบางคนเนี่ยเลือกเรียนเพราะว่ามันง่ายไงคะอาจารย์แต่ด้วยเหตุผลว่าเราต้องเลือกเรียนเพราะความสนใจเราต้องการแบบนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้
ครับผมก็รับไว้นะครับตรงนี้จริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ยมันเป็นการ ผมว่ามันเป็นความเข้าใจกันของทุกภาคส่วนนะครับนิสิตมาเลือกเรียนวิชานี้เลือกเรียนเพราะอะไร นะครับเป็นประเด็นคำถามเขาอาจจะเลือกเรียนเพราะว่าอาจารย์สอนสนุกหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วตอบโจทย์อะไรเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครู่นี้ที่เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับที่มีการแลกเปลี่ยนในส่วนของ Google Form มาเนี่ยก็มีอาจารย์หลายท่านที่พูดถึงประเด็นว่า ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจเป้าหมายของการจัดการเรียนการสอนในรายวิชามากน้อยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราอาจจะต้องหยิบเป็นประเด็นแล้วก็สร้างความเข้าใจร่วมกัน ทั้งผู้สอนด้วยผู้เรียนด้วยนะครับเพื่อที่จะพัฒนาให้เขาเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์นะครับ
ค่ะตอนนี้ท่านอาจารย์ชีวินยกมือใช่ไหมคะ
ครับ เชิญครับอาจารย์ชีวินครับ
โอเค ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะครับเผอิญว่าที่ไปเรียนปริญญาเอกมาเนี่ยมันมีบางวิชาที่ตั้งแต่ยังไม่มีโควิดอะครับ เขาจัดการเรียนการสอนออนไลน์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะครับ ก็เลยสงสัยว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าบางวิชาที่เป็นของศึกษาทั่วไปเช่นมนุษย์กับสังคมเนี่ยครับซึ่งเป็นวิชาที่อาจารย์หลายท่าน featuring กันอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นไปได้ไหมว่า จะเปลี่ยนวิชานั้นให้เป็นวิชาออนไลน์แล้วก็เหมือนกับว่าหมายถึงว่าแม้ว่าไม่มีโควิดแล้วมันจะพอเป็นไปได้หรือเปล่าก็คือเป็นแค่แชร์ความรู้สึกนะครับว่าเพราะว่ามันเป็นวิชาที่มีหลาย sec เหลือเกินอย่างเงี้ยแล้วก็คือให้เด็ก login เข้าไปแล้วก็เรียนแล้วก็อาจจะมีการตอบคำถามที่เป็นอัตนัยแล้วก็มอบหมายให้อาจารย์ ตรวจหรืออะไรแบบนี้ครับอันนี้ผมคิดในส่วนตัวผมคิดว่า มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พอเกิดการเรียนการสอนออนไลน์แล้วเด็กจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนมากมายเพราะว่ามันเป็นออนไลน์มาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์เป็นแค่แชร์ความคิดนะครับอาจจะไม่ถูกใจก็ได้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ชีวินก็เป็นแนวทางที่ผมว่าตอนนี้เราเดินมาถึงช่วงหนึ่งแล้ว จากวันที่เราเริ่มรู้สึกกังวลกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แต่ว่าวันนี้ผมว่าหลายท่านเนี่ยปรับตัวแล้วรวมทั้งนิสิตผมว่าเขาก็ปรับตัวแล้วเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่เราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอน ในหลายๆวิชาให้กลายเป็นออนไลน์ไปเลยแต่ว่าก็อาจจะต้องมาดูกระบวนการในเรื่องของลงไปในรายละเอียดหน่อยว่าจะวัดผลลัพธ์การเรียนรู้ได้อย่างไรบ้างตามที่อาจารย์ได้กำหนดไว้นะครับผมว่าเป็นไปได้ครับในส่วนนี้ ผมว่าไม่แน่ในหลายวิชาแม้ว่ามหาวิทยาลัยประกาศให้กลับมาเนี่ยก็อาจจะจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ต่อไปก็ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดชั้นเรียนนะครับหรืออาจจะมีบ้างก็เป็นกิจกรรมที่เฉพาะนะครับบางสัปดาห์หรืออะไรที่ต้องมาพบกันในแบบนั้นนะครับ เป็นไปได้ครับในประเด็นเหล่านี้
พี่โอคะขออนุญาตค่ะ มีท่านอาจารย์ยกประเด็นมานี้น่าสนใจแล้วนกคิดว่ามันเป็น pain point ของอาจารย์หลายท่านนะคะ ก็คืออาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเป็นไปได้ไหมว่าถ้าจะมีการประกวดเทคนิคการสอนดีเด่นนะคะ แล้วความดีเด่นนี่คือมาจากความเห็นของนิสิตนะคะ หลังจากนั้นก็เชิญอาจารย์ที่ได้รับรางวัลเนี่ยมาแบ่งปันเทคนิคการสอนนะคะ เพราะว่านี้มันเป็นการสอนเกี่ยวกับศึกษาทั่วไป ดังนั้นเน้น soft skill เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องการสอนทั่วไปอะค่ะค่ะ อันนี้นึกว่าน่าสนใจนะคะ
ครับก็ ในส่วนที่เราวางแผนไว้เนี่ยอยากจะเปิดเวทีในลักษณะที่เป็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าในส่วนนี้เป็นส่วนที่จะตอบโจทย์ในสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ให้ข้อคิดเห็นมาเกี่ยวกับเรื่องของการ แชร์นะครับอาจารย์เพราะว่าผมว่าอาจารย์ทุกคนโดยเฉพาะที่มีอาจารย์พูดถึงเรื่องของการวัดและประเมินผล soft skill อย่างเงี้ย ผมว่าวันนี้ทุกคนก็เป็นคำถามอยากได้ตัวอย่างที่เอาไปใช้ได้เพราะนั้นผมว่า
อืม
มันคงต้องใช้การแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อที่จะทำให้เรา ได้วิธีการหรือว่าแนวทางนะครับเพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีความถนัดแตกต่างกันออกไป เห็นด้วยครับก็เราจะดำเนินการในเรื่องเหล่านี้
ค่ะ ตอนนี้ท่านอาจารย์มงคล มณฑล <laughs> ยกมือจะเอาอาจารย์กกมารวมกับชื่อจริงค่ะเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยว ก่อนกบพูดพี่ขอพูดนิดนึง <laughs> คือจริงๆอยู่ในแผนที่อาจารย์ปิยวัฒน์พูดนะคะว่ามันอาจจะเริ่มก่อนประกวด
อืม
ก่อนที่มันจะก้าวไปถึงการประกวดอะค่ะอาจารย์นกเราอาจจะทำ KM ก่อนเมื่อได้ KM กลุ่มของ
อืม
KM แล้วเนี่ยเราอยากก้าวไปถึง PLC เนาะ ซึ่งมันจะเป็น community ในการแลกเปลี่ยนแนวคิดในการจัดการเรียนการสอนด้วยกันซึ่ง community นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องเป็น community ใหญ่อาจจะมีหลายๆอันที่เป็นเรื่องของเทคนิคแตกต่างกันไปนั้นเวลาที่เรามาคุยกันบรรยากาศสบายๆอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นออนไลน์ก็ได้ถ้าในช่วงนี้เราจะเห็นพอสิ่งเหล่านี้อาจารย์อาจจะได้กลับไปทดลองใช้พอเอาไปทดลองใช้เราอาจจะเริ่มตั้ง step ใหม่ว่าอาจจะมีการโหวตหรืออาจจะมีสิ่งที่เราอาจจะเห็นว่าอาจารย์ศึกษาทั่วไปของเราเนี่ยเราอาจจะต้องขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งในเรื่องของเทคนิคเพราะว่าจริงๆอยากจะบอกว่า อาจารย์สอนศึกษาทั่วไปเป็นคนที่มีเทคนิคการสอนที่แพรวๆค่ะเพราะว่าอาจารย์สอนห้องใหญ่บางทีจากห้องใหญ่มาเป็นห้องเล็กเนี่ยอาจารย์แพรวๆลูกเล่นอาจารย์จะค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยถ้าอาจารย์ได้แชร์กันใน
อืม
PLC เนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะเกิดประโยชน์อย่างมากอันนี้ก็จะอยู่ในแผนที่เราจะทำไว้เช่นเดียวกันนะคะค่ะอาจารย์กกเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ ผมขออนุญาตกลับมาตรงที่เมื่อกี้มีอาจารย์คุยแลกเปลี่ยนกันเรื่องของจำนวนที่เหมาะสมอะไรเงี้ยนะครับผมว่าจริงๆแล้วหลักการมันน่าจะ ง่ายๆอยู่ตรงที่ว่า เท่าไหร่ก็ได้ถ้าอาจารย์เอาอยู่อะฮะคือมันอยู่ที่เทคนิคเราอะ
อืม
คนไหนสอนบรรยายเก่งๆเนี่ยบางที300-400-500 คนนี้ปกติเลยฮะเขาก็เอาอยู่เพราะเขาเอาคลาสอยู่ทั้งหมดนะด้วยเทคนิคของเขาวันรูปแบบมันอยู่ที่เทคนิคที่อาจารย์ใช้มาสอน
อืม อืม อืมอืม
เล็กเล็กน้อยมากเกินไปบางเรื่องสอนไม่ได้เหมือนกันถ้าว่ากิจกรรมมันทำไม่ได้สำหรับคนแค่15-16 คนบางทีทำกิจกรรมบางอย่าง
อืม
แข่งของเป็นกลุ่มเนี่ยเป็นทีมเนี่ยทำไม่ได้ก็ต้องใหญ่บ้าง
ใช่
ทีนี้มันขึ้นถึงว่าใหญ่มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ว่าเราเอาอยู่แล้วก็มีทีมผู้สอนที่จะเอาอยู่ในชั้นเรียนผมก็เลยรู้สึกนึกต่อเนื่องมาถึงว่าจริงๆบางทีการ กำหนด pattern ของการออกแบบวิชาว่าเป็น pattern เช่นสามหน่วยกิตเป็นอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงถ้าสมมุติว่าเราคิดนอกกรอบตรงนั้นได้ว่า ในเนื้อหาของวิชาหนึ่งวิชาเนี่ยมันมีทั้งภาคส่วนบรรยายอันนี้คือแลกเปลี่ยนว่า ตอนที่เราทำชุดวิชาบางชุดวิชาเนี่ยมันมีภาคส่วนบรรยายเนี่ยเขาสามารถรับคนได้ทีละ200-300 คนเพื่อจะให้ปูความรู้หรือผลลัพธ์การเรียนรู้ในเชิงที่ได้รับ มุมมองหรือทฤษฎีหรือทัศนคติเนี่ยเขาสามารถทำคลาสใหญ่ได้แต่พอถึงจะเข้าขั้นเลเวลที่จะเข้ามาเป็นแบบฝึกปฏิบัติหรือว่าต้องสร้างอะไรจากต่อยอดจากตรงนั้นเนี่ยคลาสจะเล็กลงทันทีเหลือประมาณ20คน25คนเนี่ยจบแล้วไม่ได้แล้วถ้าจะเรียนหลายคนต้องหลายหมู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีช่องทางหรือ pattern ที่สามารถที่จะไม่ ส่งเสริมเลยว่าไม่กำหนดว่าจะต้อง3หน่วยกิตหรอกนะอาจารย์ Art of Living อาจจะแบบแยกไปก็ได้คือเป็นส่วนที่อาจารย์ ผลลัพธ์การรู้ระดับแรกเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มใหญ่เพราะฉะนั้นด้วยการบรรยายหรือด้วยกิจกรรมแบบใหญ่ๆทำได้ก็เหมาะสมก็ดีส่วนเรื่องพอจะต่อไปถึงอีกขั้นหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มย่อยผมใช้ไอเดียนี้จริงๆแล้วต้องให้ความเคารพท่านอาจารย์ชนินนะอาจารย์เคพูดมาหลายทีแล้วว่าวิชาหนึ่งวิชาเนี่ยที่ท่านเห็นนะบางทีมันใหญ่มากอ่ะคือท่านอยากจะให้เรามองว่าบางทีให้นิสิตเนี่ยค่อยๆเรียนสะสมทีละแบ่งเป็นทีละ1หน่วยทีละ2หน่วยหรือย่อยๆเนี่ยแล้วก็มาเป็นเครดิต จนครบ1วิชาเนี่ยหรือเราจะแตกไปเลยก็ได้ว่า3วิชาเดิมก็กลายเป็น1หน่วย1วิชา3หน่วยกิตเดิมก็อาจจะกลายเป็น1หน่วย1วิชาหรือ2หน่วยอีก1วิชาอย่างเงี้ยคือ ตอนนี้พวกเรายังติดกรอบค่อนข้างเยอะในการออกแบบทีละ3หน่วยกิตแล้วก็ไปใส่คอนเทนต์ไปเยอะพอสมควรแหละซึ่งบางอย่างเนี่ยนิสิตบางคนอยากจะเติมแค่บางเรื่องหรืออยากจะจุดแข็งแค่บางเรื่องเนี่ยแต่วิชาเนี่ยออกครอบคลุมไม่หมดอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นทางหนึ่งว่าถ้าเราย่อยวิชาซะแล้วเราก็ทำให้การเรียนการสอนมันกระชับแล้วก็เหมาะกับกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ได้ตามอัธยาศัยของผู้ออกแบบเนี่ยผมว่าก็จะเป็นประโยชน์พอสมควรแล้วก็จะแก้ปัญหาเรื่อง เมื่อกี้ที่บอกว่ากลุ่มหมู่เท่าไหร่เหมาะสมเนี่ยผู้สอนจะต้องรู้ว่าอย่างที่อาจารย์ปิยวัฒน์บอกพี่โอบอกว่าคือว่า จะต้องวิจัยเราต้องเข้าใจว่าเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยเท่าไหร่ต่อให้ใช้เครื่องมือเดียวกันบรรยายเหมือนกันเนี่ยผมกับอาจารย์ที่บรรยายเก่งๆเนี่ยก็สู้กันไม่ได้ผมอาจจะ50คนผมแม็กซิมัมแล้วผมเอาคลาสไม่อยู่แล้วแต่อาจารย์บางท่านเช่นอาจารย์อภิสิทธิ์อย่างเงี้ยอาจารย์คณบดีวิทยาศาสตร์คลาสใหญ่แค่ไหนก็เอาอยู่เพราะพิธีการพูดด้วยบรรยายของท่านมันตรึงคนอย่างเงี้ยผมว่ามันอันนี้มันหนึ่งที่ผู้สอน ที่จะทราบครับอาจารย์
ครับอาจจะเป็นเพราะอาจารย์อภิสิทธิ์ตัวใหญ่ครับก็เลยเอาอยู่ <laughs> ครับ ครับ มีท่านอื่นไหมครับอาจารย์โมเมอยากได้ยินเสียงครับอาจารย์โมเม
ขอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะงั้นก็ขอแชร์ต่อจากอาจารย์มณฑลก็ได้นะคะ ก็คือ มันอาจจะเป็นส่วนของการประเมินผลด้วยอะค่ะ คือถ้าเกิดว่า soft skill หลายอย่างเนี่ยมันไม่ได้ประเมินโดยการสอบที่เป็นข้อสอบได้อย่างเดียวใช่ไหมคะ คราวนี้พอต้องประเมินด้วยการทำโปรเจกต์หรือทำงานกลุ่มเนี่ย มันก็จะต้องมีแบบแบ่งคนแบ่งคะแนนตรวจคราวนี้ลักษณะการประเมินผลเลยไปส่งผลกับขนาดของห้องแล้วก็การออกแบบการเรียนด้วยค่ะ แล้วก็ วิชาอย่างเงี้ยเราก็อยากจะออกให้มันเรียนหัวข้อเล็กๆแล้วก็จบ ได้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเด็กอยากจะเรียนให้มันรีบๆจบๆไป หรือเปล่า คือลงตัวเดียวจบเลยไม่ต้องรอหาวิธีลงทะเบียนให้ได้ในเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าได้สอบถามเด็กๆเพิ่มเติม แล้วก็ได้แชร์ความรู้ระหว่างอาจารย์ที่มีเทคนิคการสอนที่น่าสนใจก็น่าจะดีค่ะอาจารย์ ประมาณนี้ก่อนค่ะ
เราก็ได้แนวร่วมแล้วนะอาจารย์นะค่ะก็ แนวคิดที่อาจารย์กบคิดเนี่ยค่ะมันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่วันนี้ที่เราพูดถึงเนาะไมโครเครดิตหรือนาโนเนาะก็คือเล็กๆลงไปนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คืออยากให้ท่านอาจารย์บัณฑิตได้มาจุดประกายก่อนให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้นะคะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็น คือคิดแบบที่เหมือนคิดเหมือนกันกับที่อาจารย์มณฑลพูดนะคะก็คือต้อง3อย่างไรก็ต้อง3หรืออย่างไรก็ต้อง2แค่นี้เอาหน่วยกิตเป็นตัวตั้งแล้วก็เอาวิชาเขาเรียกว่าเอาคอนเทนต์ใส่เข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะ split เป็นทั้งนาโนทั้งไมโครได้เล็กๆอย่างเงี้ยได้แล้วก็เอามาประกอบร่างกันนะคะเด็กก็อาจจะเรียนเอามาประกอบแต่ว่าอันนี้เราขอที่จะดูความเป็นไปได้ในส่วนที่เราจะเริ่มต้นนะคะก่อนนะคะ
พี่เก่งคะขอประเด็นสำคัญเลยค่ะ อันนี้เคยพูดคุยในกรรมการการศึกษาด้วยนะคะ ท่านอาจารย์วิวัฒน์จากคณะวิทยาศาสตร์สอบถามมานะคะ ว่านิสิต ในสาขาสามารถเรียนวิชาศึกษาทั่วไปของสาขาตัวเองได้ไหม
ขออนุญาตนะคะ คือ concept เรื่องนี้นะคะ ก็คือเรามองว่านิสิตที่อยู่ในสาขาวิชาเนี่ยนะคะเขาก็จะได้เรียนรายวิชาต่างๆนะคะ ที่เป็นวิชาเฉพาะบังคับเฉพาะเลือกนะคะ ทีนี้ถ้าเรามองไปที่การสร้างรายวิชา GE สำหรับที่เกิดจากอาจารย์ที่อยู่ในสาขาวิชานั้นๆนะคะ เรานึกว่าถ้านิสิตน่ะนะคะ เรียนวิชาเฉพาะนะคะตั้ง 90 หน่วยกิตแล้วเนี่ยนะคะแล้วยังจะต้องไปเรียนวิชา GE ซึ่งก็ยังอยู่ในวนเวียนอยู่ในศาสตร์เรื่องเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าเรามองถึงประโยชน์ของนิสิตเนี่ยนะคะ เราก็จะไม่ต้องการไม่มีนโยบายให้นิสิตลงเรียนวิชา GE ที่อยู่ในสาขาของตัวเอง เพราะว่าเราอยากให้เด็กเนี่ยนะคะได้ไปเติมเต็มในสิ่งที่เขาไม่รู้นะคะเพื่อจะทำให้เขาเป็นคนที่สมบูรณ์เพราะให้เติมในสิ่งที่ยังขาดอยู่นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือนิสิตจะเกิดความรู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่ถ้าเราไปเรียนวิชาเดิมที่อยู่ในสาขาเนี่ยนะนิสิตอาจจะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันน่าเบื่อ นะคะเพราะว่าไอตัวสาระที่เป็น knowledge เนี่ยมันจะเจือจางนะคะมันจะเจือจางกว่าวิชาเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนิสิตไปได้ไปเรียนอย่างนั้นแล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจนะคะและเมื่อเขาเกิดความรู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจเนี่ยความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยมันก็จะน้อยลง เด็กก็จะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเพราะว่ามันเหมือนเขารู้สึกมันน่าเบื่ออย่างเงี้ยค่ะคือมันปัญหามันจะวนกลับมาที่ตัวนิสิตเองนะคะแล้วมันก็จะไม่สอดคล้องกับหลักการของการเรียนวิชาหมวดศึกษาทั่วไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราประชุมในกรรมการบริหาร GE เนี่ยนะคะเราก็จะพูดเสมอเลยว่าเราจะไม่อนุญาตให้เด็กที่อยู่ในสาขานั้นเนี่ยนะคะลงวิชา GE ที่อยู่ในสาขานั้น นะคะก็เพื่อประโยชน์กับตัวนิสิตเองค่ะอาจารย์
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์นวลวรรณนะคะ คราวนี้เป็นคำถามต่อเนื่องค่ะท่านอาจารย์นวลว่าถ้าเกิดเด็กลงไม่ได้ ระบบเราสามารถบล็อกการลงทะเบียนเรียนได้ไหมคะเพราะว่าอาจารย์จะได้ไม่ต้องแบบมาไล่ให้เด็กไป drop อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้บล็อกไปเลยอะค่ะ
ดูแล้วลักษณะแบบนั้น
มันอย่างนี้ครับขออนุญาตครับ
น่าจะทำไม่ค่อยง่ายอาจารย์นวลครับเชิญครับ
คือตรงบล็อกตรงระบบเนี่ยผมคิดว่าเขาอาจจะทำไม่ได้หรือไม่ควรจะทำตรงที่ว่านิสิตแต่ละคนอาจจะมีสิทธิ์ในการลงเลือกเสรีนะครับอาจารย์เพราะนั้นสำนักทะเบียนเนี่ยเข้าใจคงจะเข้าใจประเด็นนั้นด้วยว่า เขาโอเคแหละเขาเอามานับเป็นศึกษาทั่วไปอ่ะตอนจบเนี่ยมันคงไม่ได้เพราะโดยหลักการของกรรมการศึกษาเขาชัดเจนนะครับแต่ว่าการจะล็อกไม่ให้ลงทะเบียนได้เลยเนี่ยเขาอาจจะมีสิทธิ์เลือกเป็นเลือกเสรีก็ได้เพราะเลือกเสรีมันเลือก วิชาในภาคตัวเองก็ได้ครับมันก็เลยอาจจะทำให้ระบบเขาเนี่ย ไม่สามารถจะล็อกเลือกล็อกแบบนี้ได้ครับอาจารย์เพราะอาจจะถูกนับเป็นเลือกเสรีก็ได้ครับ
ครับก็คิดว่าดูเวลาแล้วก็สมควรแก่เวลาครับเวลาผ่านไปรวดเร็วนะครับ นั้นถ้าประเด็นของอาจารย์ที่ยังตอบแบบสอบถามเข้ามาได้นะครับเมื่อครู่นี้นะครับเราก็จะได้รวบรวมไว้ก็ได้ประเด็นที่ เข้มข้นพอสมควรที่เราจะได้ขับเคลื่อนกันต่อในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของรายวิชาในหมวดวิชาศึกษาทั่วไปนะครับดังนั้นในช่วงเวลานี้นะครับก็สำหรับผมนะครับอาจารย์เก่งแล้วก็อาจารย์นกก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนกับพวกเรานะครับและความคิดเห็นต่างๆนั้นเนี่ยทาง ทีมงานก็จะนำไปใช้ในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงรายวิชาหมวดศึกษาทั่วไปนั้นให้ดียิ่งขึ้นตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นแล้วก็รับไว้ในหลายประเด็นที่ทุกท่านบอกว่าอยากฟังเสียงของนิสิตด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องเก็บรวบรวมแล้วนำมาแจ้งให้กับอาจารย์ทุกท่านทราบนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะครับก็คิดว่าเวลาของการสัมมนาในวันนี้ก็น่าจะหมดลงนะครับในช่วงต่อไป ครับก็จะขอให้เป็นการ เดี๋ยวมอบให้พิธีกรที่จะดำเนินการต่อครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะในนามของสำนักบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะคะท่านดร.ปิยวัฒน์ ดิลกสัมพันธ์นะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มนัสนันท์ หัตถศักดิ์และท่านผู้ช่วย ศาสตราจารย์ดร.สุธารัตน์โชติกประคันธ์นะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านได้ ร่วมอภิปรายแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นซึ่งทางคณะผู้จัดงานนะคะจะรวบรวมคำถามแล้วก็ นำไป เสนอที่ประชุมคณะกรรมการบริหารหมวดวิชาศึกษาทั่วไปนะคะเพื่อนำแนวคิดที่ได้นะคะไปปรับปรุงพัฒนารายวิชาศึกษาทั่วไปให้มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะขอบคุณค่ะและนอกจากนี้นะคะทาง คณะผู้จัดงานนะคะจะขอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้อีกนิดนึงนะคะในส่วนของทางฝ่ายบริการวิชาศึกษาทั่วไปนะคะที่ได้จัดทำ ข้อมูลนะคะการปรับปรุง หมวดวิชาศึกษาทั่วไปของพุทธศักราช 2564 นะคะและนำประชาสัมพันธ์ขึ้นเว็บและ ถ่ายทอดไปที่ Facebook ของ สภานิสิตนะคะก็นิสิตอะค่ะก็ได้สอบถามมาจำนวนมากนะคะสำหรับในส่วนของกลุ่มสาระ สุนทรียศาสตร์นะคะซึ่ง เนื่องจากรายวิชาค่ะมีค่อนข้างน้อยมากแล้วก็ส่วนใหญ่อาจารย์จะมีข้อจำกัดในการเปิดสอนนะคะก็จะทำให้นิสิตอะค่ะที่ทางสำนักบริหารการศึกษานะคะได้จัด pattern ให้เรียนในช่วงปีที่1นะคะแต่ว่าถ้าเกิดนิสิตอะค่ะได้หลุดจาก pattern นี้ไปอะนะคะในการลงทะเบียนเรียนรายวิชาในปีอื่นๆนะคะก็จะค่อนข้างยากนิดนึงอะค่ะก็ขอให้นำข้อคิดเห็นส่วนนี้ค่ะไปพิจารณาในการพัฒนารายวิชาศึกษาทั่วไปของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขอความกรุณาจากท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะตอบแบบสอบถามตาม QR code นะคะที่ทางคณะผู้จัดงานนะคะได้ขึ้นไว้ให้ที่ทางหน้าจอนะคะ และนอกจากนี้นะคะคณะผู้จัดงานนะคะจะส่งแบบสอบถามไปยังอีเมลของท่านผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมงานทุกท่านด้วยนะคะและขอความกรุณาจากทุกท่านนะคะช่วยกรุณาตอบแบบสอบถามเพื่อคณะผู้จัดงานนะคะจะนำข้อคิดเห็นที่ได้นะคะไปปรับปรุงพัฒนาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ในการจัดสัมมนาในวันนี้นะคะหากมีสิ่งใดค่ะตกบกพร่องนะคะคณะผู้จัดงานขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับท่านอาจารย์รัตท่านรองรัตวันนะครับก็คงจะมีประเด็นที่จะฝากไว้นะครับ ก่อนที่จะเสร็จสิ้นนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เห็นนึกว่าพิธีกรจบไปแล้ว <laughs> ค่ะก็ ต้องขอขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านนะคะที่อยู่ร่วมในการฟังสัมมนา เพื่อพัฒนาศักยภาพอาจารย์ผู้สอนรายวิชาศึกษาทั่วไปมาจนถึงเวลานี้นะคะคิดว่าก็อยู่ฟังด้วยตลอดนะคะคิดว่าการสัมมนาเนี่ยเป็นประโยชน์ กับคณาจารย์ทุกท่านแล้วก็มองเห็น การเสนอความเห็นข้อคิดเห็นต่างๆจากคณาจารย์ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับฝ่ายบริหารแล้วก็ในการดำเนินการจัดการเรียนการสอนนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าคือบางครั้งเนี่ยเวลาจะจัดการสัมมนาเราก็คิดว่าเอ๊ะเป็นการรบกวนอาจารย์หรือเปล่านะมันก็เป็นเรื่องที่บางอย่างก็คิดว่าอาจารย์ก็รู้อยู่แล้วนะคะอาจารย์ก็สามารถหาอ่านได้แต่ก็พอนั่งฟังเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าการจัดสัมมนาแล้วก็ เปิดโอกาสให้อาจารย์มีได้เสนอข้อคิดเห็นเนี่ยก็เป็นประโยชน์นะคะในการที่จะทั้งทางฝ่ายนโยบาย ผู้บริหารหรือทางคณาจารย์ที่เป็นผู้ปฏิบัตินะคะได้แชร์ความคิดเห็นร่วมกันแล้วก็เราก็จะได้มาปรับให้เหมาะสมกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีอาจารย์เสนอว่าต่อไปเราควรจะเอานิสิตเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นถ้าเรา เอา stakeholder ทั้ง3กลุ่มนี้เข้ามาร่วมกันพูดคุยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะช่วยทำให้การจัดรายวิชาของเราเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็บรรลุตามวัตถุประสงค์จริงๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณ ทุกความคิดเห็นของอาจารย์ทุกท่านนะคะบางเรื่องก็ที่ยังไม่สามารถตอบได้ในวันนี้ก็จะรับไปเพื่อดำเนินการต่อนะคะก็คิดว่า มหาวิทยาลัยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของหมวดวิชาศึกษาทั่วไปแล้วก็คณาจารย์ทุกท่านก็ได้ เล็งเห็นถึงประโยชน์ ของการมีหมวดวิชาศึกษาทั่วไปแล้วเราก็ช่วยกันก้าวเดินต่อไปนะคะอย่างที่อาจารย์มนัสนันบอกนะคะอาจจะถ้าคณาจารย์มีข้อคิดเห็นไอเดียอะไรอย่างที่อย่างเช่นที่อาจารย์มณฑลเสนอนะคะก็สามารถที่จะส่งเข้ามายังทางฝ่ายบริหารการศึกษาทั่วไปนะคะเราจะได้รับข้อคิดเห็น